ตามมือมาเองนะคะ ขนคาร์เนชั่นมาด้วยกระป๋องเอานมมาด้วยนิดหน่อย นมข้นหวานเอามาด้วยหลอดหนึ่ง มีชาเย็นกินค่ะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนะคะ มีชาเย็นกินเสมอ เอาแผงมาทำน้ำแข็งด้วยค่ะในโรงแรม มีน้ำแข็งกินแน่นอนวันนี้กับกับชาเย็น
ชาเย็นนะบราซิล เอา น่ากินมากค่ะ อร่อยนะแค่หน้าตามันผ่านแล้วอะค่ะน่ากินมากโอ้น่ากินมากค่ะ เยอะมาก คือเราพันมากค่ะแต่แบบเร็วๆนะ โอ้เต็มสูตรแล้วขนม โอ้วันนี้ไส้กรอกน่ากินมากค่ะหวานด้วย จะกินมันหวานว่ามก นมมีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมี มีชีสเยอะเลยค่ะ เอา แล้วก็มีสลัด คือที่เอามานะคะ แบบว่าเยอะมากโล่งมากอะทำไงดีอะแต่ว่ามันน่ากินมากอยาก ปรุงนะคะ ดีงามมากที่สุด นี่เป็นการชิมขนมบราซิลที่แบบเยอะมากเลย มันแพงนะคะ ปกติก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้ ต้องชิมค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าว อืมอร่อย อันนี้อร่อย เป็นรสมะพร้าว มันไม่หวานจืดมันมันมันนิดหนึ่งอันนี้อร่อย อันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเค้กอะไรสักอย่างนะคะ อืม อันนี้ก็อร่อยรสชาติเหมือนเค้ก มันมีเนื้อกัดกรึบๆอยู่บนหน้าเค้กเป็นผลไม้ อันนี้เค้กโยเกิร์ต เขาเขียนว่าเค้กโยเกิร์ตนะคะ อืมก็อร่อย มันเป็นข้างในเป็นมะพร้าวมันเค้กมะพร้าวหน้าโยเกิร์ต อืม คือดี คืออะไรอ่ะ อร่อย อันนี้มันมันจะไม่หวาน มันจะแบบ อันนี้ อันนี้รสไม่หวานค่ะแบบมันมันมันอร่อย เอามาหลายอย่างมาก จริงๆมันหมดทุกอย่าง เขียนว่าเหมือนเป็นไส้ไก่อะไรสักอย่าง บีบดูก่อน อ๋อ เป็นไส้กรอก อืม อันนี้ก็อร่อย ไม่ได้กินทิ้งกินขว้างนะแต่ขอชิมก่อน เห็นคนเอาไปกันเยอะ มันคืออะไรไม่รู้แหละ อ๋อ มันเป็นแค่ขนมปังเปล่าๆเหรอ มันหอมหอม มันเหนียวเหนียว มันคือขนมปังเปล่า texture มันแบบดึงๆเหนียวเหนียว เอาไปจิ้มนมอร่อย เหมือนปาท่องโก๋แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ทอดอะเป็นปาท่องโก๋อบ แล้วก็ อันนี้เหมือนคุกกี้ไหม กรอบๆไม่หวานจัด ขนมที่นี่ไม่หวานจัดเราไม่รู้นะว่าร้านอื่นเป็นยังไง แต่ของโรงแรมเนี้ยโอเคอร่อยมากผ่านหมดนะเนี่ยที่เอามาเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการกินมีไส้กรอกที่แบบ ราดซอสหน้าตาเหมือนต๊อกบกกิ อร่อยดีอามิอยู่นะ ก็จะรู้จักผงชูรสแล้ว อร่อยอยู่ เป็นไส้กรอกชนิดหนึ่งใช่ไหม อันนี้อร่อยอยู่เค็มๆก็ไม่รู้อะ หน้าตามันเหมือนลาซานญ่าแต่มันแห้งกว่าแล้วมันมีเหมือนชีสอยู่ข้างใน เป็นเป็นเนื้อ เป็นเนื้อบด อร่อยดีฮะ อืม ผัดกับลูกแรมหน้าตาอันนี้อร่อยเค็มๆหน่อย อืมอาหารคาวออกจะเค็ม อาหารหวานอร่อย อาหารคาวติดเค็มนะคะแต่ไม่แย่นะกินได้อูมามิ เหมือนเหมือนมีผงชูรส <laughs> มันค่ะ มันเหมือนที่เมืองไทยมันหวาน อร่อยหนึบหนับ อร่อยนะ มันบราซิล อืม อร่อยดีฮะ มีชีส มีตัวชีสอันนี้ อ่าชีสอร่อย จิ้มกับผลไม้ ซึ่งเป็นเมลอน อืม เป็น sour cream เป็นเปรี้ยว เนยธรรมดาไม่รู้มากินกับอะไรหยิบหยิบมาเพลินๆไปหน่อย แล้วก็พวกเนี้ยไม่มีอะไร นี่ของทั่วไป มีเนยแข็ง เนยแข็งอร่อยฮะ เนยไม่เหม็นนะ มีอะไรอะ มอสซาเรลล่าชีส อืม อร่อย ต้องรีบนะคะเดี๋ยวต้องไปสถานทูตก่อน ไปขอวีซ่าเข้าปารากวัยไม่มีเวลาไลฟ์สด <laughs> ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวขอกินข้าวให้เสร็จก่อนนะคะ